มาต่อที่ Ep สอง นะครับ หลังจากที่เราทำไป อี พี แรกไปแล้วนะครับ เราก็มาต่อ Ep สอง กันเลย ควันหลงการลอยกระทงนะครับ วันลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา ปี หกหก นะครับ เราทางอำเภอบ้านนาคูนะครับ บ้านนาคู อำเภอนาคูนะครับ จังหวัด Kalasin ก็ได้มีการจัดเทศกาลประเพณีวันลอยกระทงนะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมดีๆของเรา มีการรำเซิงอย่างสวยงามครับ ขบวนแห่สวยงามมาก ใครเป็นใครก็ดูกันเลยนะครับ หลังจากเฮาพากย์เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ วันนี้เฮาก็มาเว้าภาษาผู้ไทยครับ ก็คือว่านะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีความเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ เรื่องภาษาวัฒนธรรมของแต่ละหม้องก็จะมีจุดเด่นต่างเดียวเนาะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสินำเสนอในรูปแบบเลยเนาะครับ อาจจะเป็นเรื่องภาษา เรื่องการฟ้อนรำ เรื่องการแต่งกาย ทุกสิ่งอย่างก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเนาะ ความงดงามมันก็อยู่ที่การแต่งกายหรือความเป็นอยู่ของแต่ละท้องถิ่น การกินอยู่ของแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างเดียวเนาะครับ เรื่องภาษา เรื่องการแต่งกาย เรื่องวัฒนธรรมในการกิน อาหารการกินก็อาจจะมีความแตกต่างกันเนาะครับ เฮาได้อยู่ร่วมกันในชุมชน เฮาก็ต้องรู้จักว่าเขาเป็นแบบเลอนะครับ เพื่อจะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าเฮาก็ถือว่าเป็นคนไทยคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่จัดมาเนิ่นนานนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ก็ยังคงรักษากันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่ของของชุมชนเนาะครับ ว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง จั่งซี้เพิ่นก็สิมีรถแห่ มีผลมอกผลไม้ มีผักสวนโค อ่า ขนรถสามล้อ ก็เอามาโชว์กันเนาะครับเนาะ มีต้นอ้อยต้นหยังก็มีความหลากหลาย มะฮุ่งก็หน่วยยาว ผลผลิตสวยงามครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการ อ่า บางคนเขาก็เฮ็ดแบบโคกหนองนาจั่งซี้ครับ มันก็สิมีผลผลิตออกมาหลายเนาะ การปลูกผักปลูกหญ้ากินแบบอยู่อย่างพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงจั่งซี้ครับ ก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ ก็มาเบิ่งการเฮ็ดลอยกระทง เฮ็ดกระทงก็งาม งดงามครับ ของแต่ละหมู่บ้านมาประชันเดียว บางคนก็เฮ็ดเป็นรูปพญานาค งดงาม แล้วก็นางนพมาศก็มีแต่ผู้น่ารักเนาะครับ น่ารักสวยงาม แล้วก็ยามมื้อแลงก็มีการประกวด ประกวดสวยงามนางนพมาศ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่ต่างๆนะครับ สีสันทุกคนเขาก็พยายามคิดสร้างสรรค์ออกมาให้มันมีความแตกต่างกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งขบวนการเนาะครับในการแข่งขัน เพราะว่าของรางวัลก็ถือว่าเป็นกำลังเจอกำลังใจให้กับอันคนผู้ร่วมขบวนเนาะ ผู้เลินถือใจกรรมการขบวนนั้นกาสิถือตบรางวัลเฮออย่างดีเลยเนาะครับเนาะ กะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่างานนี้มีความสำคัญเนาะครับสำหรับชุมชนของเรา เพราะว่าผู้เริ่มมีความคิดแนวเลิศในการออกแบบการเต้นรำ เราก็เขาก็เอาออกมาพรีเซนต์ให้ทุกคนได้ชื่นชมนะครับ เป็นความสนุกสนานรวบรวมความสนุกสนานดนตรีม่วนๆมาซอยกันม่วนมาซอยกันเต้นนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นสร้างความสุขให้กับชุมชน เราก็ต้องซอยกันรักษาไว้ให้กับลูกหลานไว้ในอนาคต มิให้มันสูญหายไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการโชว์ควายนะครับ ควายของบ้านชาติครับ เป็นพ่อพันธุ์อย่างดีสวยงาม มีความรู้ขนาดครับ เพิ่นมีการนั่งยองยออย่างน่ารักนะครับ ผู้เลยเห็นก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยเห็นควายงามขนาดนี้ เพิ่นรู้อีหลีครับ เป็นพ่อพันธุ์อย่างดี ก็จั่งซี้แหละครับว่าแต่ละชุมชน <coughs> เขาก็มีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ มีอิหยังเด่นอิหยังดีก็เอามาโชว์ให้กันเห็นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่คาราวานของรถสามล้อนะครับ จะมีอาชีพใหม่คือการเลี้ยงตั๊กแตนกะเอามาโชว์ให้กันเห็นนะครับ ว่าวิถีและวัฒนธรรมของเฮาหรือการกินการอยู่เฮากะสิมีความแตกต่างขึ้นไปตามสถานการณ์เนาะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินเสรีไทยเพิ่นที่ว่าอ่าออกแบบออกมาให้มันเข้ากับยุคของบ้านเมืองเฮาเนาะครับ สนามบินเสรีไทยอยู่ในประอยู่ในอำเภอนาคูเนาะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ